สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีมีนค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตก็ดูราศีนี้ได้เช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ปูอยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไร สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ปีนี้ทั้งปีจะเป็นปีที่มีความรู้สึกถึงความน้อยอกน้อยใจเป็นอย่างมากนะคะ อาจจะด้วยเรื่องของการที่ คุณกับคู่อาจจะแยกกันอยู่เนาะ หมายถึงว่าอยู่กันคนละจังหวัดหรือแยกกันไป ย้ายที่ทำงานแล้วทำให้จำเป็นต้องต้องแยกกันอยู่อะค่ะ ประกอบกับเขาก็ทำงานหนักไม่มีเวลาให้คุณนะคะ มันเลยทำให้เกิดความระหองระแหง เกิดความไม่ไว้ใจ เกิดความคิดมาก เกิดความน้อยอกน้อยใจเนาะ แล้วก็ทำให้คุณมีความรู้สึกถึงการที่แบบว่าไม่มีคุณค่า รู้สึกความรักไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ เลยทำให้คุณรู้สึกแบบน้อยใจมาก แล้วก็คิดมาก เป็นกังวลไปหมด รู้สึกเหงานะคะ รู้สึกเหมือนมีแฟนก็เหมือนไม่มี โทรคุยกันก็น้อย มีความแบบ เออ ฉันอยู่คนเดียวฉันก็อยู่ได้แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องมีเธอนะคะ <laughs> มีความงอนง้อกัน มีความง้อ มีความงอนเกิดขึ้นนะคะ มีความงอนเกิดขึ้น แล้วก็เป็นในลักษณะของการที่ว่ามันยังแบบ มีความน้อยอกน้อยใจ คิดมาก วิตกกังวลเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ ประกอบกับช่วงเขาก็เป็นคนที่แบบทำงานเยอะทำงานหนักนะคะ เพื่อที่จะแบบไม่แน่ใจว่าเพื่ออะไรนะ เพราะว่าตอนนี้ไพ่ของเขาก็ยังได้เป็นไพ่แบบ สิบ of Wands อยู่เนาะ มันก็เป็นแบบ สิบ of Wands ว่างั้น สิบไม้นะคะ ten of Wands มันก็จะเป็นในลักษณะของการที่เขาก็ยังทำงานหนักนะคะ ทำงานหนัก มีภาระหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบ หลายคนทำงานในบริษัทใหญ่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าอาจจะความที่อยู่กันคนละต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ได้ มันเลยทำให้แบบว่า เออ เวลาในการที่จะพบเจอกันอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะ ระวังอารมณ์ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ คือมันจะเริ่มมีเหตุการณ์แล้วแหละในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ที่เขาอาจจะแบบมาหาไม่ได้หรือผิดนัดหรือเลื่อนนัดนะคะ ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจละ แล้วมันก็เก็บสะสมมาแล้วมันระเบิดในช่วงเดือนมีนาคม นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีในเดือนเมษายนนะคะ ก็คือเขากลับมาง้อคุณเนาะ กลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาสานความสัมพันธ์ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยด้วยเรื่องของระยะทางด้วยเรื่องของแบบ เวลาที่มีให้ไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ให้คุณมันก็ทำให้คุณกลับมาคิดมากเหมือนเดิมอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนในในปีนี้เนี่ยอาจจะต้องลดความคิดมากลงหน่อยเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เพราะว่าเขามีคนอื่นหรอก แต่ว่าเพราะว่าเขางานเยอะ แต่ก็เข้าใจแหละพอเป็นแฟนกันเป็นคู่กัน รักกันแล้วเนี่ยแล้วพอเขาไม่มีเวลาให้มันก็มีความรู้สึกถึงการที่ไม่ถูกเติมเต็มมันก็มีความแบบคิดมากน้อยใจก็ไม่รู้จะมีไปทำไมก็เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> อ่านไพ่เองก็อ๋อเออเออเออเข้าใจเองแต่ว่าก็ ก็อยากให้แบบใจเย็นๆอย่าเพิ่งแบบใช้อารมณ์จนเกินงามแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่คนโสด คนโสดนะคะได้ไพ่ สิบถ้วยอือหือ สิบถ้วยแล้วยังได้ไพ่เจ็ดดาบได้เดอะซัน สิบไม้เท้า และไพ่ สี่ถ้วยนะคะ คนโสดคนโสดจะเป็น อารมณ์ของการที่แบบว่า ทำงานหนัก ทำงานหนักนะคะ <laughs> ก็จะเรียกว่าอะไรดีเป็นช่วงจังหวะของการที่ยังไม่ได้คิดที่จะมีแฟนหรืออยากจะมีอะไรสักเท่าไหร่นะคะนะคะเพราะว่าตอนนี้คนที่เข้ามาเนี่ยปูมองว่าเขามีเจ้าของแล้วเนาะอาจจะคุณอาจจะ พบหรืออาจจะเจอใครสักคนหรือแอบมีการพูดคุยกันมีการที่จะแบบปฏิสัมพันธ์กันแต่คุณก็มาค้นพบว่าเฮ้ยเขามีเจ้าของแล้วนะเขามีครอบครัวแล้วมันเลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็ค่อนข้างเซ็งอย่างมากนะคะแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่ามันจับโป๊ะได้คุณจะจับโป๊ะได้ประมาณเดือนมีนานะคะเดือนหน้านี่แหละมันจะมีการจับโป๊ะเกิดขึ้นแล้วคุณก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคก็ต้องขอบคุณพระเจ้าแหละที่ทำให้เราได้รู้สึกตรงนี้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปมากกว่านี้นะคะก็ด้วยความที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณไม่ไปต่อแล้วคุณก็มุ่งเป้าไปในเรื่องของการสร้างเงินสร้างอาชีพของคุณมากกว่านะคะอืมไม่อยากที่จะแบบแบกแบกอะไรที่มันไม่ใช่อืมแล้วมันไม่ได้ส่งเสริมในเรื่องของกำลังใจ ใน ส่งเสริมอะไรที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีมีนคนโสดเนี่ยปูมองว่า ถ้าคุณมีการคุยอะไรกับใครอยู่เนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมนะคะมันจะมีการจับโป๊ะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะทำให้คุณแบบเออเลือกที่จะอยู่คนเดียวเลือกที่จะเป็นโสดดีกว่านะคะอยู่อย่างเหงาๆก็ยังดีกว่าที่จะไปเป็นแบบมือที่สามของใคร แล้วก็เป็นช่วงจังหวะของการที่คุณจะรู้ได้เลยว่าท้ายที่สุดการอยู่คนเดียวของคุณอ่ะมันมีคุณค่ามากแค่ไหนนะคะกลับไปอยู่กับครอบครัวทำงานให้หนักมีครอบครัวที่รักรออยู่แล้วก็เป็นปูบอกได้เลยว่าในช่วงปีนี้จะเป็นปีที่ช่วงชัชวาลในเรื่องของการงานมากๆนะคะสำหรับชาวราศีมีนก็ขยันทำงานต่อไปเนาะอดทนหน่อยนะคะแล้วมันจะได้ผลที่ดี อืม ได้ไพ่ Trust Flirt Heart to Heart Conversation Let your friend help you อือหือ Geometry นะคะ จะมีใครสักคนเข้ามาจริงๆนะคะ อืม เข้ามาจีบ เข้ามาในลักษณะของการเป็นเพื่อนเนาะ แล้วก็เข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความสนุก ความวาบหวาม แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกถึง ถึงการมีแบบความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้คุณน่ะลองคุยกับเขาตรงๆ ถามเขาตรงๆ แล้วก็ลองสืบหน่อย มันก็จะดีนะคะ เพราะว่าไพ่มันยังออกมาในลักษณะของการที่ว่า เออ เขายังมีความลับอยู่นะคะ อืม เขายังมีความลับ ความสัมพันธ์นี้มันยัง มันยังไม่ได้สามารถที่จะเปิดเผยได้ แล้วก็เป็นอะไรลับๆ เพราะสาเหตุที่เขารับ เพราะว่ามันมีความลับที่เขาจะต้องปกปิด <laughs> เออ เขามีครอบครัวแล้วไง อืม นะคะ ทีนี้ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไง เพราะว่าคุณอาจจะตกหลุมรักเขาไปแล้วเนี่ย ไพ่ก็บอกว่า เออ ลองปรึกษาเพื่อนดูนะ หรือถ้ามีใครสักคนเข้ามาในชีวิต คุณก็ลองให้เพื่อนคุณไปสืบดูนะคะ คุณจะได้รับความจริงตรงนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะไม่ใช่ทุกคนเนาะที่เข้ามาแล้วแบบ เออ เป็นมีมือที่สามหรือเข้ามาทำร้ายเรา ไพ่ก็บอกว่า เออ ก็ลองให้ดูเป็นเคส by เคส ดูเป็นคนๆไปนะคะ แล้วก็บางทีบาง บางทีบางช่วงจังหวะบางเวลาคุณอาจจะได้เจอคนที่ดีคนที่ถูกใจก็ได้ ยังไม่อยากให้แบบ เออ ปีนี้ทั้งปียัง ยังปิดใจเพราะว่ากลัวอกหักนะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับความรักที่ดีอยู่อะค่ะนะคะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่ คนมีคู่ว่ายังไงนะคะ คนมีคู่ได้ไพ่หนึ่งถ้วย ได้ไพ่สังฆราช ไฮโลเฟนต์ สามดาบ Justice Hermit Hermit ขึ้นมาถึงสองใบนะคะ แล้วคู่ของเราล่ะ คู่ของเราได้ไพ่เก้าถ้วย เด็กไม้เท้า สองไม้เท้า อยู่ห่างไกลกันจริงๆนะเนี่ย Judgment แล้วก็ Temperance เข้ามานะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็อยู่ในช่วงจังหวะของการที่มันขาดความรักความโรแมนติกจริงๆนะคะ คุณอยากจะมีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มความรู้สึก อืม มันจะมีความเหงา มีความเปล่าเปลี่ยว มีความรู้สึกแบบ เออ มีแฟนก็เหมือนไม่มีอ่ะ มันเลยทำให้อย่างที่ปูกล่าวไปข้างต้นเลยว่าคุณจะมีความรู้สึกเหมือนแบบมีแฟนก็เหมือนไม่มี มีความเหงามากๆ แล้วก็มีความวิตกกังวลเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกถึงการที่อยากมีความรักที่มันถูกต้อง อยากที่จะทำอะไรแบบ อยากย้ายมาอยู่ด้วยกัน อยากที่จะ อยู่แต่งงานกันอยู่กินกันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย จะได้หมดความกังวลในเรื่องนี้นะคะ มีความเครียดค่อนข้างสูง ได้ไพ่ทั้งสองดาบสามดาบเข้ามานี่คือแบบว่าเครียดมากๆนะคะ อืม คุณอยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าเป็นคนคุย มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าที่แบบ เรื่องของระยะทางนะคะ แต่ว่าทีนี้มันก็ด้วยเป็น เป็น เป็นจังหวะของการที่แบบว่า อืม เป็น อาจจะมีเรื่องบางเรื่องแหละ ปูมองว่ามันน่าจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเนี่ยแหละ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบหวั่นไหวได้ขนาดนี้นะคะ ในส่วนของเขานะ เขาก็มองว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของชีวิตของเขามีการเปลี่ยนแปลง เขาอาจจะย้ายงานไปอยู่ในที่ต่างจังหวัด หรือว่าเป็นการเพิ่งเริ่มงานใหม่นะคะ แล้วเขายังตื่นเต้นกับตรงนั้นอยู่ แล้วด้วยภาระหน้าที่ตำแหน่ง ตำแหน่งงานหน้าที่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบเนี่ย มันทำให้งานเขายุ่งมากนะคะ มันก็เลยทำให้เขายังไม่ได้แบบเออสนใจในเรื่องของของความรักมากนัก หรืออาจจะไม่ได้แบบละเลยความรู้สึกของคุณไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวนะ พร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะแบบยังมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่เนี่ยแหละ ขอแค่แบบคุณใจเย็นๆ แล้วก็งงแงน้อยลงหน่อย เพราะว่าตอนนี้เขาก็มองว่าคุณเองนี่ก็ขาดสติ แล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่นะคะ เขาก็มองว่าเขาก็แค่ย้ายไปทำงานอะ เขาไม่ได้เปลี่ยนงาน คือเขาไม่ได้เปลี่ยนแฟนหรือไปมีใครนะคะ อืม เขาแค่สนุกกับสิ่งที่มันแบบเริ่มต้นใหม่ๆเท่านั้นเอง แล้วเขาก็ยังแบบยังมีคุณอยู่เนี่ยแหละนะคะ มันจะมีการห่างเหินกันเกิดขึ้นเนาะในช่วงกุมภามีนานะคะ ที่มีการทะเลาะกันอย่างอย่างใหญ่หลวงเลย มีการแบบบอกเลิกกันกระทันหัน หรือมีการที่แบบว่าเออไม่คุยกันแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวในประมาณเดือนอย่างที่ปูบอกว่าเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาคุยกัน แต่การกลับมาคุยกันกลับมาง้อกันกลับมาหากันเนี่ยมันก็ยังอยู่ใน condition เดิม คือมีเรื่องของระยะทางเข้ามา หรือมีเรื่องของการที่แบบเขางานเยอะงานยุ่งไม่มีเวลาให้เราเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น loop อย่างเงี้ยทั้งปี คือแบบทะเลาะกันงอนกันคืนดีกัน แล้วก็ ทะเลาะกันงอนกันคืนดีกัน มันจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งปี เพราะว่า ภาวะหน้าที่ภาระหน้าที่ของเขาอะค่ะ อืม หรือด้วยเรื่องของระยะทางด้วยความจำเป็นบางอย่างเนี่ย มันทำให้จะต้องแบบเขาไม่สามารถที่จะอยู่กับเราได้ แต่ถามว่าเราอยากเลิกกับเขาไหม เราก็ไม่ได้อยากเลิกนะคะ อืม มันเราก็ไม่ได้อยากเลิก แต่มันจะเป็นอารมณ์ของการน้อยอกน้อยใจ แล้วถามว่าเขาอยากเลิกกับเราไหม ก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาก็มองว่าเราก็คือเป็นแบบเป้าหมาย เป็นโกในชีวิต เป็นแบบคู่ชีวิตที่เขาอยากมีอยู่ในชีวิตเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าจังหวะเวลาในช่วงช่วงปีนี้เนี่ย ทั้งปีเนี่ย มันอาจจะต้องเป็นช่วงของการที่สร้างเนื้อสร้างตัวหรือเปล่า ช่วงของการที่เขาจะต้องแบบเก็บเงินเก็บทองไหมนะคะ มันก็เลยทำให้เขาจะต้องแบบเลือกในในสิ่งที่เขาควรจะต้องทำอะค่ะ นะคะ และไพ่ Express Your Love Religious Factor Playfulness Reconciliation Calling in your soulmate นะคะ คิดถึงเขาก็โทรหาเขาสิ <laughs> นะคะ คิดถึงเขาก็ไปหาเขาสิ คิดถึงเขาก็โทรหาเขาสิ อยากคุยกับเขาก็คุยกับเขาสินะคะ เพราะว่าไพ่มันเป็นลักษณะของการที่ว่าตัวคุณเองก็อาจจะเป็นฝ่ายที่รอรับความรักมากเกินไป จนหลงลืมไปว่าเขาเองก็ต้องการความรักเหมือนกัน ในเมื่อคุณอยากคุยกับเขา อยากเจอเขา คุณก็แค่แสดงออกมานะคะ แล้วก็อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดเยอะนะคะ ให้รีแลกซ์หน่อยเนาะ เพราะว่าได้ไพ่ playfulness ออกมานะคะ ก็คือแบบว่า เออ ก็ให้รีแลกซ์หน่อย ก็ ก็จีบกันไป เข้าใจกันไป หยอกกันไป อย่าเพิ่งไป take serious มากอะไรขนาดนั้น บางคนนี้เพิ่งคบกันเองนะ อืม เพิ่งคบกันแค่เดือนเดียว หรือแบบรู้จักกันแค่เดือนเดียว สองเดือน แต่ก็ไปแบบขอแสดงความเป็นเจ้าของงองแงร้องเรียกร้องนู่นนี่นั่นนะคะ ไพ่ก็เลยบอกใจเย็นๆ ใช้เวลานิดนึงเนาะ หลายคนนะคะ มีการทะเลาะกันห่างเหินกันไปก็จะมีการแบบกลับมานะคะ ได้ไพ่ reconciliation เนาะ อย่างที่ปูบอกเลยว่าต่อให้ทะเลาะกันยังไง งอนกันยังไงเนี่ย ท้ายที่สุดก็มีการกลับมาหากันอยู่ดีนะคะ ปัญหานี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่มีคู่เป็นคนต่างชาติต่างศาสนา คนที่มี เออ เขาเรียกว่าอยู่คนละท้องถิ่นก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ religious factor เข้ามา เพราะฉะนั้นมันจะมีความเชื่อหรือมีไลฟ์สไตล์หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตรงจริตกับเรา มันก็เลยทำให้แบบมีปัญหาในเรื่องของ รายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆนะคะ มันจะมีการทะเลาะกันตลอดเวลางอนกันตลอดเวลานะคะ นู่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ มันจะแบบมีอยู่ด้วยกันแล้วมันไฟกันอะอืม แล้วมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องจุกจิกด้วยนะ นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่มันก็เลยบอกว่า บางครั้งถ้าเรารักเขาอะเราก็แสดงความรักออกมานะคะ แล้วก็อย่าไปคาดคั้น หรืออย่าไปแบบเรียกร้องอะไรมากนัก เพราะตัวเขาเองเขาก็งานเยอะงานยุ่ง เขาก็มีเป้าหมายมีโฟกัสที่เขาจะต้องทำนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยแหละจะเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่าไม่ได้ดั่งใจ ทุกข์เพราะคิดมากเกินไปนะคะ สำหรับชาวราศีมีนคนมีคู่ในประจำปีนี้ก็ให้ลดละความน้อยอกน้อยใจความคิดมากลงนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ลองคุยกับเขาตรงๆดู ปูเชื่อว่าความเป็นผู้ใหญ่ของเขาความรับผิดชอบของเขาเนี่ยก็จะช่วยให้คุณแบบเลิกคิดมากได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็ต้อง เลิกจู้จี้จุกจิก เลิกแบบจับผิด แล้วก็เลิกทะเลาะนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันจะไปได้ด้วยดีอะค่ะ ค่ะ ก็สำหรับชาวราศีมีนก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ